เป็นเรื่องของการสแกนลายนิ้วเพื่อทราบศักยภาพ 10 ด้านของเราค่ะ ซึ่งการสแกนเนี่ยเราจะรู้
อ๋อ
3 อย่างเลยนะคุณเก๋คุณทราย
อ๋อรู้อะไรบ้างคะพี่
หนึ่งเราจะรู้ลักษณะนิสัยภายนอกและก็ความคิดภายในค่ะ
ค่ะ
มือขวาสัมพันธ์กับสมองซีกซ้ายนะคะ
อืม
มือซ้ายสัมพันธ์กับสมองซีกขวา
อ่า
เราสแกนทั้ง
อืม
10 นิ้วเลยค่ะ แล้วก็เข้าโปรแกรมประมวลผล
อ่า
เดี๋ยวมาดูคร่าวๆเนาะว่าแบบเราสแกนยังไงให้เห็นเลยนะคะว่ามันจะเหมือนโรงรับจำนำหรือเปล่านะคะ
เป๊ะเลยค่ะ
ทำอย่างนี้เลย
เป๊ะเลยค่ะอย่างนี้
ใช่เพราะส่วนหนึ่งนะคะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ราย ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะก็จะประมวลผลลายนิ้วของคุณทรายนะคะเข้าไปใน
ค่ะ
ค่ะ
ระบบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยใช้แล้วก็จากนั้นเนี่ย ทำรูปเล่มนะคะ โดยใช้เวลาประมาณ 30-40 นาที
อ่
โอ้โ
เสร็จแล้ว
า
ห
ค่ะ
ยุคนี้นะ30 ถึง 40 นาทีนะยุคก่อนนี่ครึ่งวันเลยนะ
โหในนี้นี่อะไรบ้างพี่
อ่า
ดูเยอะมากหนามากค่ะ
ใช่เป็นข้อมูลนะคะของเฉพาะบุคคลนะคะ
ค่ะ อ๋ อ
นั้นๆเลยนะคะ ที่เราทำให้เราทราบนะคะ
อืม
จุดที่เราทำได้ดีและจุดที่เราแบบเป็นข้อควรระมัดระวังไว้
อ่า
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปฟังผลด้านบนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะในห้องฟังผล